อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
ก็กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม Seven Knights Revolution กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยผมก็ได้เดินทางมาสู่ หนึ่งร้อย วันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหเปิดมานานมากๆเลยนะทุกคนนะซึ่งตอนนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมที่เขาแจกของเยอะมากๆเลยนะครับผมก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเพิ่งเล่นเกมนี้นะครับผมเริ่มเล่นเกมนี้นะฮะก็บอกเลยว่าดีมากๆครับผมเป็นช่วงที่ดีมากๆเลยนะครับซึ่งณตอนนี้นะครับผมเขาแจกของโคตรเยอะเลยนะครับผมแล้วเขาเปลี่ยนของต่างๆนานาใหม่เยอะมากๆนะครับซึ่งของแจกเยอะมีอะไรบ้างนะครับผมเริ่มที่อย่างแรกกันเลยนี่นะครับผมเขาก็จะแจกกล่องพวกนี้นะฮะรวมถึงนะครับก็จะแจกตัวละครสี่ดาวฟรีๆหนึ่งตัวละครเลยนะครับโคตรดีนะครับรวมถึงใบสุ่มอุปกรณ์นะครับเครื่องประดับนะครับรวมถึงใบสุ่มตัวละครนะครับแล้วก็แจกคัมภีร์นี้นะผมที่เราสามารถมีโอกาสลุ้นรับของตามนี้ได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าดีมากๆและยังไม่หมดแค่นั้นนะครับยังมีเพชรให้เราอีกนะครับผมโอ้โหรวมๆนี่คือเกือบ เจ็ดพัน เพชรได้เลยนะฮะโคตรมหาเยอะเลยนะครับผมและรวมถึงนะครับเราไปเล่นดันอีเวนต์นะครับผมก็แจกของอีกนั่นเองนะครับผมพวก costume คอเติมอะไรอีกนะฮะบอกเลยว่าดีมากเลยเกมนี้นะครับผมและรวมถึงนะครับหน้าสุ่มเขาได้เปลี่ยนใหม่แล้วทุกคนโอ้โหโคตรเท่ดูหน้าสุ่มของเกมนี้ซะก่อนนะครับโอ้โหมันจะเท่อะไรขนาดนั้นนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับผมโคตรสวยนะฮะบอกเลยรวมถึงกิจกรรมร้อยวันเนี่ยผมก็จะมีตู้ใหม่มานะผมเป็นตู้ของเอสนะครับผมเอสดาบนี้นะครับผมก็เป็นตัวละครที่โหดเหมือนกันนะฮะและก็จะหมดในวันที่เก้านะครับผมพฤศจิกายนนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็มารีวิวกิจกรรมนี้ช้าหน่อยละกันนะผมต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะฮะแต่ผมบอกได้เลยว่าตัวตู้นี้ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับผมเพราะเอสเป็นตัวละครที่น่าสนใจครับผมมันเก่งอยู่แล้วนะครับแต่ตัวละครที่เราอวยนะครับผมก็คือยอนฮีนะครับผมบอกเลยว่าโคตรสุดเหมือนกันตัวละครตัวนี้เราก็จะได้เขาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมว่าเราจะสุ่มได้หรือเปล่าในรอบสุดท้ายของยอนฮีนะครับผมซึ่งจะมีโค้ดมาแจกให้ด้วยนะครับผมนี่เลยนะครับผมเป็นโค้ดกิจกรรมของครบรอบร้อยวันนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะฮะบอกเลยว่าให้ของเยอะมากๆเลยนะครับผมและแจกกันหน่ำมากๆเลยนะครับโอเคผมก่อนที่เราจะจบคลิปไปนะครับผมเราจะมาเปิดให้ดูหน่อยละกันนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับซึ่งตอนนี้ผมเล่นบนคอมนะครับภาพมันอาจจะไม่โหลดนะมาผมคัมภีร์นี่ผมนี่คือจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มีโอกาส drop นะครับผมมาเปิดไปเลยเอาแบบให้ครบไปเลยละกันนะผมเจ็ดครั้งไปเลยเพียงนี้นะครับผมโอ้ได้นี่อยู่ถือว่าดีนะครับผมได้เครื่องประดับมานะครับผมเดี๋ยวเราก็ต้องไปสุ่มกันอีกทีหนึ่งนะกันนะครับเปิดกันไปก่อนแล้วกันนะครับผมยี่สิบอันเปี้ยงโอเคเปิดไปให้หมดนะครับผมเคลียร์ไปให้หมดก่อนนะกันนะฮะเปิดไปทีเดียวเลยครับผมแปดชิ้นได้เครื่องประดับอีกแล้วนะครับโอ้โห สุดยอดเปิดไปครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ผมบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะครับผมเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งจะเล่นนะครับผมเกมแนวนี้ที่อยากจะเล่นนะฮะก็รวมมาเล่นกันเยอะๆละกันนะครับผมรวมถึงมีกิจกรรมที่ครบรอบร้อยวันในการล็อกอินด้วยนะครับผมแจกอาวุธสี่ดาวนะครับแล้วก็แจกนี่เลยครับผมชุดเกราะนะครับผมสี่ดาวผมเป็นพวกเครื่องแต่งกายแหละครับทุกคนเนาะ เรื่องต่อไปครับผมก็นี่เลยนะครับผมก็จะเป็น ดาบอาวุธนะครับผมของของพวกเซเว่นไนน์นะครับผมแล้วก็จะมีของเยอะแยะปะปายกันไปละกันนะครับผมก็อย่าลืมโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้ครับผมสนุกแน่นอนนะฮะโอเคแล้วเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบด้วยละกันนะครับผมบ๊ายบายครับรวมถึงนะครับผมในร้านค้านะฮะมันก็จะรีเซ็ตทุกวันด้วยและหนึ่งร้อยเพชรเท่านั้นทุกคนได้ตั๋วสุ่ม หนึ่งพัน เพชร <laughs> โคตรจะกำไรนะฮะก็อย่าลืมนะครับผมมาจัดกันได้นะครับผมนะตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มซะยิ่งกว่าใครเออตรงนี้เลยนะครับผมมาดูกันได้เลย
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.